พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หยังบัดนี้ เอ้า ช่างว่างบ่
ว่าง
<laughs> บ่แม่นช่างซ่อมเด้ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดคลิปมามื้อนี้อยู่เฮือนเด้อ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกอีหยัง ไปโรงบอกโรงบาลคือมื้อวานก่อนกับมื้อวานนี้ <laughs> เปลี่ยนสถานที่ก่อน เป็นพ่อบ้านแม่บ้านก่อนมื้อนี้เนาะ ลูกเต้าก็ถิ่มไว้นำป้าพุ้นแหละ ให้ป้าไปส่งอยู่โรงเรียน จักสิรอดบ่รอดพี่น้องเอ้ย
ช่างแอร์ตำนาน
ช่าง <laughs> ช่างว่า ช่างแอร์ตำนาน โอ้ยเนาะ สอน อ่ะ พี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเด้อ อยู่เฮือนอยู่ซาน เป็นพ่อบ้านทำความสะอาด แม่บ้านทำความสะอาดบ้านก่อน กะเกียม
เข้ามานอนแล้ว
ก่อนกะเกียมทำบุญ ทำบุญก่อนเข้ามานอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
บุญล้างบ้านก่อน
โดยให้ทางป้าเพิ่นหามื้อหาวันอยู่พี่น้องเอ้ย ว่ามื้อใดวันใดดี แล้วก็เฮาก็เฮ็ดพาข้าวถวายพระ นิมนต์รดน้ำมนต์ให้เนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข บาดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ให้มีเหตุการณ์แบบที่ผ่านมาเนาะ
สีดน้ำเขาเริ่มยังนี่เนาะ
เว้าไปเจ้าบ่เคยเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เอ้า มันก็ช่วงที่เป็นที่สีได้อยู่เนาะ
เพราะว่าแอร์หากะใช้ มันยังบ่ได้มีอันนั้นปานใดดอก เพราะว่ามื้อนั้นมันบ่ได้โดนน้ำเลยแอร์ ทางช่างเพิ่นก็เบิ่งให้เรียบร้อยแล้วเด้ ว่าโอเคใช้ได้ดีอยู่ว่ะ ก็รอดตัวไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ให้บ่าวจันเพิ่นเบิ่ง ให้บ่าวจันเพิ่นเบิ่งให้ก่อนออกไปเวียกพี่น้องเอ้ย นะ เฮาก็กะเกียม แม่งเชื่อก็สิถูทำความสะอาดห้องก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็เลาะๆออกไปทางนอกเนาะ เพราะว่ามื้อนั้น อีหยังมีสามแม่ครัว <laughs> สามแม่ครัว สามแม่บ้านเนาะ มาซอยกำลังพากันลงมือเฮ็ดโดด ฝนฟ้ากระหน่ำ พายุเข้า พากันหนีเมือสิแซวบัดนี้พี่น้องเอ้ย เหลือกองไว้อยู่นี่ นี่เนาะ <laughs> ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วมื้อต่อมาก็พาน้องสาวไปหาหมอ ป้าเตอร์ไปหาหมอเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด มื้อต่อมาเมื่อวานนี้พาแม่ตุ้ยไปหาหมอ จักเป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อาการล่าสุดเราเอาบุญกับอาอินอัปเดตให้เบิ่งได้บ่เนาะ ยังบ่ได้ลงไปเลย โดย อ่ะ สิมันมืดเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ห้อง
สบายดีเด้อ
โดย ก่อนออกไปช่วยเวียกกันหน่อย
ล้างมือก่อน
โอ้ ไม่อยากจะหันหัว ก่อนทำบุญพี่น้องเลยเนาะทำบุญมาเดินถวายพระเข้า มื้อใดยังบ่จักเดี๋ยวถามป้าก่อนให้ป้าเพิ่นไปถามมัน สิริวัฒน์ไงเพิ่นก็ จะลองใส่แล้วเหรอบอกมันโอเคแล้วเดี๋ยวลองเปิดเบิ่งว่ามันเย็นบ่
เห็นแล้ว
อืม
มีคนดี
ไม่ออกมา พี่น้องเลย สบายดีเด้อเนาะ พ่อกันอยู่เพื่อน
ถ้าเห็นเป็นล่างเป็นฉีดนั่ง
สีหน้ามันต้องออกมาไหน
ยิงกำลังโตฉีดเลย
จึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ประมาณไหนก่อนเดี๋ยวเราจะมาถู เดี๋ยวบางงานกันเด้อ ถูเพื่อนถูซานเด้อ
ไอ้ลูกยังมาบอก
ยัง เดี๋ยวเอาผ้าม่านมากันเด้อ
เรียบร้อย
เด้อ เรียบร้อยแล้วบ่ลองเปิดเบิ่งดูบัดนี้
เอา ปิดก่อน
อุ้ยเหยียบเหยียบเหยียบ ประตูได้เฮ็ดผ้าม่านไงมันจะเหยียบ เอาผ้าม่านใหญ่เลยเนาะคุมเลย คุมเบิดหัวห้องเลย ผ้าม่านน้อยยังง่ายขึ้น ใส่งานก่อน ได้ย่างเข้ามาอยู่แล้วพี่น้อง อุ้ย
อืม มันต้องให้ช่างเพิ่นมาล้าง
แม่นช่างมาล้างก็ได้โทรเอา
แม่นอยู่ใน
เจ้าก็เดี๋ยวรอให้ช่างเพิ่นมาล้างให้ก็ได้ คันว่ายามมันมีขี้ฝุ่นหลายกะ
เป็นน้ำย่อย
เนาะฮะ ยังไงนี่ ลอยมาทางหลังจนตื่นหมด
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีก่อน เอ้า ห้องดินก็เป็นแบบนี้เด้ เพราะว่าห้องดินมันเพเด้
สบายดีเด้อ เลิกเรียนแล้วบ่
บ่ เลิกเรียนแล้วบ่ลูก สบายดีก่อน
สบายดี
ลูกไห้บ่ ไห้เฮ็ดหยัง
แม่จะเอาแล้วพี่
เอาบอนมันลูก โดย แม่รัดยังเฮ็ดเวียกยังบ่ได้เอาไปใส่ เปิดเบิ่งแล้วสะดาอยู่
โดย
กะเกียมก่อนเข้าเฮือนมา เฮือนนอน นอนเฮือนไหมวะ ไปได้จะไปถาม
เอาเพิ่นว่ามื้ออื่นมื้อ
ถามทาง
ให้ช่องมาอีกได้น่ะ
เอ้า ช่องหยังอันนี้
ช่องให้เพิ่นใช้ ให้เพิ่นเฮ็ด
เออ เออ เบิ่ง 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 เบิ่ง
วันพฤหัสเพิ่นว่า
นี่
หมดแล้ว
บุญ
ให้เฮาใส่ช่องเอา
จักอันหนึ่ง เจ้าไปถามรายละเอียด เพราะว่าฝากป้าพี่น้องเลยเนาะ
โดย
ฝากป้าไป
เพิ่นว่าเฮ็ด
เอาไปใส่
เจ็ดผ้า
เจ็ดผ้าเข้า
เจ็ดผ้าเข้า
เจ็ดผ้าบ่อันตามผ้าเพิ่นบอกกันติ
โดย เจ็ดผ้าแล้วก็อันเอาอันนี้เฮ็ดคือบ้างนี่นะ นี่นะ
เออ อันนี้ใส่ซองให้
โดย
ยายครู
แม่น
เออ ซื้อมาถูเฮือน ถูไป ถูไป
เฮ็ดแบบนี้บ่นี่ ป้าเราบ่จักก็เฮ็ด
อ่าน พอน้องเชอได้เฮ็ดอะไรนะ แม่เชอเฮ็ดบ่เป็น หนึ่ง สอง สาม
แปด สี่ ทางศิริวัฒน์
ห้า หก เจ็ด แปด ศิริวัฒน์นี่คือคนที่เจ้าไปหามื้อหายาม
โดย
ใช่
กับมันเนาะ บ้านเฮาก็สิมีชี แล้วก็เพิ่นสิไป อันมนต์บ้านน้อยแน่นะ มาให้มันครบ
สี่ เจ็ด บ้านน้อย องค์ ห้า หก เจ็ด บ้านน้อยสามเนาะ
โดย
เออ มื้อวันใดก็จะว่า
มื้อวันพฤหัสเพิ่นน่ะ
มื้ออังคาร
อังคาร ทันอยู่บ่เพิ่นน่ะ
เอ้า มื้อนี้ก็เฮ็ดเวียกเฮือนกับมื้ออื่นให้มันแล้วเถอะเนาะ มื้อวันพฤหัสก็เอานิมนต์ยาคู
เฮ็ดตอนนั้นแหละ
ขึ้นมาถวายพระเข้า
ตอนประมาณส่ำนี้แหละเพิ่นน่ะ
ส่ำนี้บ่
ให้ทันเพลนะ
เออ ประมาณ 11 โมงเนาะ
โดย
คือปกติจักว่าปกติเพิ่นใส่หยังบ่ล่ะ แบบทั่วไปอะนะ
จักแสนเด้อ
ผู้ละแสนติ
แล้วแต่เฮาสิใช้บ่ได้ได้แหละ
แบบจักราคาทั่วไปแบบเริ่มต้นน่ะนะ เพราะว่าแม่เชื่อก็เคยเห็นอาอินเนาะใส่ แต่บ่ได้ถามเราทางเฮานี่เคยเห็นแต่ตอนขึ้นฮ้านเนาะ
โดย
ลืมแหละ
แต่เหิงเลยเนาะ
เหิงเติบแหละ เอาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเป็นซอง
โดย เพิ่นว่าบ่ให้เฮาใส่ใบตอง บ่หยิบใส่ใบตองก็ได้ เอาซองก็ได้ เพิ่นว่านะ มันง่ายหั้นนะ
แบบว่าเฮาอัน หยังเพิ่น
เวลาเฮาใส่ผ้าขาว
นิมนต์พระมาจักรูปก็เอาซองให้ตาม
แม่น โดย
ตามนั้นนะเนาะ แล้วก็วันพฤหัสตอน 11 โมงติ
โดยประมาณส่ำนี้แหละ ให้ทันเพลเพิ่นว่า
โอเค แต่มื้อนี้อังคารพุธ อังคารพุธนี่แม่นเฮ็ดให้มันแล้วเฮือนนี่ กะเตรียม แล้วบ่แล้วกะปูสาดปูเสื่อแถวนี้แหละ ทางบ่าวจันเพิ่นกะนั่น
แล้วอยู่แต่ว่าเนาะ ทำความสะอาด มื้อนี้กะ
ทำความสะอาดนี่แหละ กำลังว่าลูกไปเลย ทำความสะอาดเฮือนก่อนว่าบัดมาเลย
ลูกกะติ
ไวได้ลูกอันนี้
เจ้าบ่อยากไปซ้ำนะ
โอ้ย ยั่วข่อยให้เจ้ากับป้าใหญ่ยั่วให้แน่ว่ะ ไปเบิ่งนอกไป บ่ใส่ไอ้ต้าให้ลูก
ต้านั่งอยู่หน้าฮ้านพุ้น
เออ เฝ้าฮ้านบ่ต้าเอ้ย นี่แหละข่อยสิเอิ้นอันสามแม่บ้านข่อยกลับมาคือเก่าแล้วบ่ มื้อนั้น
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เราไปเวียกแล้วแล้ว
อ้าว นี่แหละแม่บ้าน
พอดี
ไปถอดได้สุนัขเฮียนน่ะเลิกแล้วกะ โรงเรียนรอบแรกอีกบ่นี่ เออ รอบแรกไป
ไปอยู่บ่
ไปมันได้เด้อ อยู่นำป้า แม่บอกว่าแม่สิไปถ่ายคลิปนำพ่อจัน บ่ต้องมามื้อนี้นะ อยู่ห่างกันเบิดมื้อมื้อนี้นะ บอกว่าจะไปได้สิ
บ่ อยู่นำป้าบ่
บอกว่าแม่ละน้อยสิไปถ่ายคลิปนี่แหละว่า
คิดฮอดสิดอก
ก็ซื้อว่านี่เด้ลูก ว่านี่แม่ละออกนอกนำแม่ตุ้ยเด้ อ่ะ ลูกไปเยี่ยมแม่ตุ้ย
เห็นบ่
ไปเยี่ยมแม่ตุ้ยไป
ตาเราเห็นหุ่งว่าตุ้ยนะ
ไปกับป้าเตอร์ไป
เห็นบ่
ยังนะ จะมาเปิดหรือยังอันปิดตาแล้วนะ
คือเห็นอาบุญเพิ่นอยู่อันห้องสีอะนะ น่าไปยังใช่
แล้วมาสีข้าวจัก สีข้าวเจ้าฮะ น้ำจัก สีข้าวเจ้ามันตุ้ยจักยันมาเราบ่กินข้าวนะ อันนี้เอาไว้ก่อนเลยเนาะ
เออ
ได้สาบาทนี่ช่วยกันได้ค่ะ
เลย เปิดออกกว่าหน้าต่างกันเนาะ ให้มันแจ้ง
เก่งมาก โรงเรียน
ลองไหม
โรงเรียนของเราน่าอยู่ ยังไง
คุณครูใจดีเด้อ ลูกศิษย์บ่ใจดีจักอันนี้
คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆ เด็กๆ ก็ไม่ชุกชุน เราทุกคน เดี๋ยวเราทุกคนชอบไปเรียน เจ้าคือบ่ชอบไปเรียนเหรอ ฮะ เอ้ยเนาะ เออ ชอบไป ชอบไปโรงเรียน ไปจ้ะ เดี๋ยวเจ้า
ไป ชอบไปโรงเรียน
เจ้าออกนอกแล้วแม่ต้า เดี๋ยวไปแก้เสื้อผ้าไป เดี๋ยว
ไปใส่เสื้อผ้าไป
เฮ็ดเวียก
เปลี่ยนเสื้อก่อนลูกไป
ออกมา ออกมาลูก มันมีขี้ฝุ่น
เออ
ไปแก้เสื้อเนาะ ชุดนักเรียนนำปะเตอร์ นักเรียนขี้คร้าน ป้าดุงเอ้ย ได้ส่ำใด เดี๋ยวมาสอนอยู่เฮือนเพิ่มเติมนะ เพิ่นบอกเพิ่นสิมาเฮียนนำแม่รัดพร้อม เออ สอนพิเศษเอา เฮ้ย ใส่แล้วล่ะบ่ ทางในข่อยสินั่นแหละ เฮ็ดหยังนะ คือเปียกๆ แท้ โอ้ ถูเฮือน เอ้า พี่น้องเอ้ย เป็นพ่อบ้านซะ <laughs> เดี๋ยวจะโทรเจ้าโทรแล้วบ่ให้เพิ่นมาล้าง ลองเปิดเบิ่งดูจ้ะพ่อมันเปิดได้บ่ คอยเอาอันคันอ้าวลงอยู่ได้ เอามานี่พี่น้องเอ้ย จัดกะเกียม
สีน้ำแล้วบ่
หื
สีน้ำอยู่บ่
สีดน้ำบ่ทูแล้วทูสองรอบสามรอบแล้ว
เดี๋ยวคือมันลงเลย
สีดยัง ไปสีดแล้วสีเอาออกทางไหน สีดเอาออกทางไหนก่อน นี่มันเอาออกวะ
ปวดแล้วตัว อืม
เอาไปเอามาทางบ่จันลาดน้ำเลยบ่ได้พี่น้องเอ้ย ล้างเงินรอบสองบ่
รู้ว่าเนาะ น้ำคุณช่วยแล้ว อยู่ตามขอบอันนี้กระเบื้อง
หลายจังเนาะ มาลงมาแรงซ่อนอยู่นะ หลายหลาย
เดี๋ยวลูก
เอาขอว่ายาหัวอีกเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ย เบิดเงินเบิดคำได้เลยนี่ ขอให้ฝนตกฝนดินมาก็นอนรับสบายใครอยู่ในโดดบาดระแวงอยู่เนาะ บ้านเฮาปัญหาฝนหัว วันพฤหัสพี่น้องเอ้ย ทำบุญถวายพระเข้าเนาะพระเตอหามือหายามมาให้ละ นี่ก็กาเกียมสองมือมื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะ มีแต่ให้บ่จันล้างหน้าหมอแล้วเอาลาเสื้อผ้าไปไว้ทางนั้นบัดนี้ แต่คอยสิเคลียร์ทางนี้บัดนี้ มีแต่หาเซ็ตโซฟาบัดนี้เนาะล้างตู้เย็น เซ็ตตู้เย็น เสียบฟงเสียบไฟ ไปเจ้ากะ ซอยได้เด้ๆ ไปออกไปเวียกไปงานบัดนี้พี่น้องเอ้ย เวียกงานหลายทางใดจ้ะ คือว่าเปิดไฟอยู่บ่แม่นบ่ เจ้าเอาไฟลงมาบ่
อืม
แต่ว่าอยู่
เปิดรถ
บ่เปิดก็ยังเอาลงก่อน
เปิดรถเป็น
มันแห้งก่อนมันบ่เป็นหยังก็ปลอดภัยไว้ก่อน ที่จริงล่างพื้นมันบ่มีสายไฟหรอกเนาะ
จะเอาขาลงมาถึง
เดี๋ยวค่อยถู
ดูแห้งแล้ว
เดี๋ยวถูให้มันนะ
ดูแห้งแล้วเอา เสื้อผ้าเอาไว้อย่างนี้ก่อน เพราะว่าเฮ็ดไปที่ละช่วงนะ มันของหลายเลย
เอาบุญมาถ่าเลย ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่เชื่อไปสิเฮ็ดให้มันแล้วก่อนเนาะ หลายยังโซนนั่นบัดนี้
โอเค สะอาดเด้ เดี๋ยว
ยังโซนโซฟาบาดนี้เนาะ โซนนี้เรียบร้อยแล้ว กับห้อง
ออกมาได้แล้ว
โอเค โอเค บาดนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบมกขอบใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้เนาะ แต่ว่าเฮือนงามแล้ว วันนี้พี่น้อง เดี๋ยวหลอดไฟหลอดหนึ่งยังบ่ได้ใส่ ให้บ่าวจันซื้อมาใส่พี่น้องเอ้ย ทางช่างมันคือสิแล้วเท่านั้นแหละเนาะ บ่ใส่ให้แล้ว จะเซ็ตตู้แล้วบาดนี้ แต่ลำเฮียนอยู่กับป้าเตอร์อยู่นอก <laughs> กอไก่กอไก่อยู่ <laughs> เน้นสอนอยู่บ้านอยู่เฮียนอีก โอ้ยเนาะ ความสิเก่งบ่มี
นี่นะตู้ไปไม้ตรงนี้เด้อ
เซ็ตก่อนนะ
ตรงนี้เด้อ ตู้
ตู้เสื้อผ้านะ ข่อยเจ้าชายข่อยย่อเข้าไป คือว่ากันคักเด้อ
คอนเทนต์ข่อยแล้วกัน <laughs> เนี่ย
อิหยัง
เอาแบบข่อยแล้วกันเนี่ย
แบบเจ้าเฮ็ดหยังอะ ตู้มานะ
แบบข่อยตกแต่งบ้านนะ
หกเลย <laughs> ทางนั้นด้วยจ้ะ ทางนั้นเฮาก็บ่ต้องเอาหยังไว้ก่อน เพราะว่า เนี่ยครูคือสิอยู่เท่านั้นเนาะ โซฟานี่ก็คือสิเลี้ยงไว้พี่ทางนี้ก่อน เดี๋ยวเฮาสิเอายาคูนั่งทางนั้นพี่น้องเอ้ย โดย
ถวายพาข้าวก่อน ก่อนเข้ามานอน โดย ทำเรื่องใหม่เลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหลังคาก็ใหม่ ชั้นเทิงใหม่ไปเลย แล้วก็ทั้งลุ่มก็ใหม่ สีก็สีใหม่ ว่าจันเลือกสีให้มันสว่างเลยพี่น้อง สีครีมอ่อนเนาะ บ่แม่นขาวเลย
ขาวเป็นเพดานขาว
อันนี้อยากขุ่นหน่อยนึงเนาะ
โดย
งามอยู่บ่
เอาพี่น้องเอ้ย ฝากพี่ฝากน้องในเด้อบาดนี้เนาะ เป็นกำลังใจต่อไป พี่น้องเอ้ย รับชมคลิปแม่น้องเชิญเนาะ ไปจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องเชิญเตรียมทูก่อน อาจารย์เพิ่นก็เตรียมออกนอกออกหน้าออกเวียกออกงานเพิ่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กะเกียมทำบุญบ้านใหม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นอะหยัง ถวายพาข้าวเนาะ บ่แม่นขึ้นบ้านใหม่ เอาลาพี่ลาน้องเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอโตไปเช็ดตู้เช็ดโซฟามื้อนี้เนาะ แล้วก็กวาดพื้นให้มันเรียบร้อย ก่อนพระเพิ่นสิมาเนาะ มื้อวันพฤหัส เจอกันถวายพาข้าวเจ็ดพาพี่น้องเอ้ย ไปแล้วไปแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลมห้วยๆ ฝนสิตกห้ำอีกไปจักเนาะ